ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
เมนูนี้ฮิตช่วงหลังฮิตเนาะหรือกูฮิตอยู่คนเดียว คือคราวที่แล้วอ่ะได้ใช้น้ำปลาร้าก็เลยแบบอยากกินอะไรที่แบบปลาร้าปลาร้าอีกอะไรอย่างนี้ไงมีความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมปลาร้าเกิดขึ้น จริงๆอาหารอีสานนะ healthy นะเว้ยน้ำตาลก็โอเคนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มันไม่ได้อะไรคราวที่แล้วที่แบบว่าแหกข้อก็ตรงหมูทอดนั้นเฉยๆแต่ว่าโดยตัวส้มตำก็โอเคใช่ไหมลาบก็ถือว่าเป็นอาหารแบบ healthy อ่ะวันนี้ก็เป็นอาหาร healthy เหมือนกันก็คือขึ้นอยู่กับปริมาณที่กินเพราะว่าฉันเคยกินสูงสุดได้ประมาณชามนึงอะชามใหญ่ๆอะแต่ก็กินกับ snack นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็รุ่นๆเป็นหลายอย่างหลายอย่างเอออย่ามาใส่ใจเลยแล้ววันนี้เมนูที่เราจะทำก็คือยำขนมจีนนั่นเองเฮ้ ถึงจะพูดว่าเป็นยำขนมจีนแต่ก็อยากมีโปรตีนด้วยเห็นไหมเรามีทำไมต้องทำสิ่งนี้ทูน่าแซนด์วิชในน้ำแร่เพราะมีแบบในน้ำแร่ก็ใช้แบบในน้ำแร่ถ้ามีแบบทูน่าสลัดครีมก็ไม่ต้องเอามาโอเคเนาะเออหรือใครจะยักเยื้องไปทำเป็นแบบยำขนมจีนปลาดุกฟูก็ได้นะวิธีทำปลาดุกฟูคือเคยทำแล้วไปดูได้นะฮะส่วนอันนี้ในเมื่อมันเป็นทูน่าที่มันมาในน้ำแร่ก็แปลว่ามันมีน้ำใช่สิพูดอะไรโง่ๆพยายามเอาน้ำออกมาให้ได้มากที่สุดอะค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเทน้ำทิ้งเนาะดูสิแค่นี้ก็รู้สึกว่าสุขภาพแล้วว่าใช้ทูน่าหนึ่งกระป๋องก็สุขภาพดีขึ้นมาทันตาเห็นทำให้มันแห้งที่สุดเท่าที่จะทำได้เอาไดร์เป่าให้แห้งๆได้ไหมไม่ได้สินะระหว่างที่บีบก็ยีมันไปด้วยเลยนะในตัวขยำขยี้มันน้ำเยอะไม่ใช่ปัญหาอะไรถ้าแกเป็นแบบไอรอนแมนเป็นคนแกร่งเป็นแบบโทนี่สตาร์คเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามันไปทอดไงถ้าน้ำมันเยอะเนี่ยเราก็จะผุพองนึกออกใช่ป่ะแค่นั้นแหละนี่คือปัญหาหลักฉันอาจจะตะบอยกับกรรมวิธีขั้นตอนตรงนี้เยอะนิดนึงนะเพราะกูเป็นคนทอดต้องเป็นคนต้องที่เสียสละแขนเข้าไปดังนั้นก็จะแบบมีความแบบวุ่นวายแต่คือที่แบบว่ามาใช้ปลาทูน่าก็เพราะว่าพวกเธอที่ดูอยู่จะรู้สึกว่าอุ้ยมันง่ายไปซื้อเซเว่นก็ได้อะไรอย่างนี้ไงถ้าเกิดฉันแบบต้องเป็นปลาดุกปลากระพงปลากุเลาอะไรเงี้ยก็จะเริ่มแบบยากอะพี่ใช้ปลาทูน่าได้ไหมได้เนี่ยทำอยู่เนี่ย <laughs> รอแป๊บหนึ่งที่สุดละเมื่อทำให้ถึงที่สุดแล้วตอนนี้มันก็เป็นเป็นแหลกเป็นผุยผงไปแล้วนะฮะพยายามทำให้มันสางออกมาให้มันเป็นแบบฝอยๆที่สุดจากนั้นใส่แป้งประกอบอาหาร <laughs> นี่อ่านตามหน้าฉลากเขาใส่แป้งประกอบหรือว่าถ้าใครมีเกล็ดขนมปังก็เกล็ดก็เกล็ดขนมปังได้นะเคล้าให้ทั่วดูว่าทาแป้งให้ลูกเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวได้ส่งลูกเข้านอนไม่ใช่ผิดโอเคใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะมากไม่เท่าทอดหมูอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอาทูน่ายีของเราลองซิโอ้ไม่ได้มีความร้อนเลยรอแป๊บหนึ่งจริงๆอ่ะไอ้พวกยำพวกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบอาหารสร้างสรรค์นะคือแกจะใส่อะไรมันลงไปก็ได้เว้ยแบบอะไรก็ได้เช่นผัวเก่าลูกติดผัวเก่าหรืออะไรก็ได้เออถ้าแบบมีน้ำใจจะทำอย่างนั้นกระเด็นชะ จริงๆถ้าแบบกระทะใหญ่ๆก็ใช้ไอ้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะแต่ก็ไม่ต้องก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ว่าถนัดยังไงอะเกลี่ยมัน ถามว่าไม่ทอดได้ไหมอ่ะอ่ะอ่ะมาตั้งคำถามแบบนี้ก่อน พี่คะทูน่างั้นก็แกะลงไปแล้วก็คลุกเลยก็ได้ texture มันจะเป็นอย่างเดียวกันเกินไปเนอะป่ะ มันจะแยกไม่ออกว่ามันนี่มันนิ่มขนมจีนหรือนิ่มทูน่า มันไม่ต่างอะแก มันแบบไม่เร้าใจอะไม่กรอบ ไม่มีแบบอุ๊ยกินแล้วอุ๊ยกรุบกรอบอะไรอย่างเงี้ย ความอร่อยของการกินกับข้าวก็คือว่าในหนึ่งคำมีแบบหลาย ๆ อย่างอะปนอยู่ในนั้นอะเออ เช่นแบบอุ๊ยคำนี้เป็นทูน่ากับถั่วฝักยาว คำนั้นเป็นแบบเป็นขนมจีนกับอะไรอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างงี้ไง ฉันอยากให้มันฟูอีก ก็ใส่แป้งอีก เป็นเมนูแบบรู้สึกสบายในการที่แบบว่าในการทำมาก ดูให้แบบว่าเออสีมันโอเคอะหรือวิธีดูที่ง่ายที่สุดนะ คือมันเริ่มกระเด็นมากขึ้น กูอยากออกจากกระทะปล่อยกูออกไป เนี่ยแปลว่าโอเคใช้ได้แล้วเห็นไหมมันก็แบบพอจะมดเท็จได้ว่าแบบเฮ้ยปลาดุกฟูก็ แต่มันมันมันจะไม่สวย มันจะไม่แบบเป็นสีเหลืองทองเหมือนเนื้อปลาดุกอะคือเนื้อปลาดุกมันเหลืองแบบว่าสวยงามของมันตามธรรมชาติอยู่แล้วนึกออกปะทอดให้หมด เฮ้ยยังไม่ได้ดูเดดพูลเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปดูวันจันทร์ คือวันนี้วันที่ถ่ายเนี่ยมันคือก่อนวันวาเลนไทน์ซึ่งวันวาเลนไทน์กูจะไม่ออกจากบ้าน เพราะว่าแบบจะไปปะทะกับความแบบแน่นเนืองทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็แบบคือฉันเป็นคนกินข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเธอเคยไปร้านอาหารแล้วแบบถูกจับให้นั่งตรงกลางวะคือทุกคนจะพยายามนั่งขอบๆใช่ไหมริมๆแต่มันจะเป็นร้านบางอย่างที่แบบพอไปคนเดียวปุ๊บเอากูไปนั่งตรงกลางให้แสงส่องมาอย่างเศร้าๆแบบ โอ้ยหาความรักแล้วมันจะดูง่อยมากแล้วพนักงานก็ไม่รู้เป็นอะไรกับการแบบเป็นแบบหญิงเดี่ยวของฉันว่าแบบมาคนเดียวเหรอคะใช่ค่ะอ้าวแล้วจะกินหมดเหรอหมดหรือไม่หมดก็เรื่องของกูโอเคเนาะเออบางทีก็ไม่เข้าใจว่าอะตกลงอยากขายข้าวปะสั่งเยอะๆก็น่าจะดีไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยหนังฉันก็ดูคนเดียวเป็นหลักวันไปดูคู่ก็มีแต่ส่วนใหญ่จะแบบว่าดูคนเดียวกินคนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวเรือเป็ดไม่ถีบไร้สาระจริงๆการทำอะไรคนเดียวมันไม่ใช่ความเก่งหรือความอะไรนะเว้ยก็ใครสบายตัวแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะเพียงแต่อีคนรอบตัวมึงช่วยทำให้แบบกูรู้สึกปกติกับการไปไหนมาไหนคนเดียวได้ปะวะเออแปลกจุงเค ปิดเตา แล้วก็มาทำน้ำยำตรงนี้ย้ายกล้องมาโอเคส่วนผสมของยำขนมจีนมันจะมีความเป็นเครื่องลาบมากกว่าเครื่องยำในในเวอร์ชันนี้นะคือถ้าเป็นเวอร์ชันยำอย่างที่เราเคยทำอย่างนั้นมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าวันนี้จะทำแบบว่าใส่พริกป่นน้ำปลาร้าอะไรอย่างนี้แทนอ่ะเริ่มที่พูดถึงพริกป่นน้ำปลาร้าแล้วก็เริ่มที่มะนาว มะนาวขวดก็ได้ส่วนใหญ่ที่แกกินกินก็มะนาวขวดทั้งนั้นแหละใครเขาจะมาแบบแสบมือแสบตีนกันได้ทุกครั้งไม่มีแต่ก็มะนาวขวดก็ระวังหน่อยละกันไม่รู้ดิเพราะว่ากินเยอะก็ดูไม่ปลอดภัยเนาะหรือเปล่าใช้สักสองลูกก่อนแล้วก็ยำขนมจีนมันต้องไม่น้ำเจิ่งอ่ะมันต้องแบบแห้งๆนัวๆไปกับยำเลยอ่ะไม่ใช่แบบเป็นน้ำหน้าเหมือนอย่างยำทั่วๆไปอย่างที่เรากินอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าไม่งั้นขนมจีนมันก็เส้นมันก็จะอืดน้ำปลาบ้างก็ว่าให้ใส่อย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปเลยคือมะนาวสองลูกไอเนี่ยช้อนโต๊ะหนึ่งน้ำตาลช้อนโต๊ะหนึ่งน้ำปลาร้าช้อนโต๊ะหนึ่งซึ่งน้ำปลาร้าของเราเนี่ยค่อนข้างเค็มยังจำรสชาติของอ่อมคราวนั้นได้ดังนั้นเราก็ลดน้ำปลาลงหน่อยละกันเออ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันน้ำตาลทรายก็ได้นะแต่พอดีหันไปแล้วมันเจอเพราะว่าน้ำตาลทรายฉันมันพันปีมากเพราะบ้านไม่กินเออแมนแม็กดู เธอต้องคิดอย่างนี้ ผู้กำกับของ Mad Max อายุ เจ็ดสิบ ย้อนกลับมาดูคนอายุ เจ็ดสิบ บ้านเราสิคะ เอาบอนไซ อะไรอย่างเงี้ยโอเคที่ยัง active อยู่มีไหมก็มีแต่ Mad Max คือการเอาตัวไปอยู่ในทะเลทรายที่ร้อนรุ่มถ้าจะจอร์จมิลเลอร์ก็อาหลองแล้วแหละที่ฉันว่าแบบ strong มีความ strong พอๆกันเฮ้ยแต่แต่อาหลองก็แปดสิบกว่าแล้วนะช่วงพักต้องเป็นช่วงปิ้งไก่ของแกอ้าวถ้าเมาเมาอาทำไมกูก็เคยเล่นละครอามาก่อนมึงก็ต้องพักบ้างไงใครมันจะเดินป่าได้ตลอดเวลาใช่ป่ะก็ต้องมีเออปิ้งไก่ Mad Max ก็ดีฉันก็ไปดู Danish Girl มาเว้ยแล้วฉันรู้สึกว่ามันหยิ่มหยิ่ยไปหน่อยอะในสำหรับรสนิยมเรานะคือเอ็ดดี้ก็เล่นดีคือ he เล่นดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าหนังมัน cheesy อะคือแบบคืออีผู้กุ้งกับคนนี้ไม่รู้เป็นอะไรอะทำไมอะทำไมชอบเล่นผ้าแบบ อ่ะเรื่องของมันเนี่ย <laughs> อยู่ๆก็เมาเรื่องหนังชอบอยากเมาเรื่องหนังมากคือมันเป็นเรื่องของผู้ชายที่ไปแปลงเพศถือว่าต้องเป็นคนแรกๆในประวัติศาสตร์ย้อนไปเลยเมื่อแบบร้อยกว่าปีที่แล้วคนมันไม่ get กับไอเดียอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงที่อยู่ๆวันหนึ่งผู้ชายลุกขึ้นมาแต่งหญิงอะแล้วคือไม่มีใครมองทุกคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยแบบประเทศมึงโบฮีเมียนขนาดนี้กูไม่แบบจริงหรอนี่คือเรื่องจริงหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกมันมันไม่ค่อย make sense ในตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ดูตั้งใจจะดูให้เอ็ดดี้พยายามแบบเล่นผ้ากรีดนิ้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไปมามากไปนิดหนึ่งสำหรับรสนิยมของเราอ่ะนี่ต้องย้ำทุกครั้งคอหอสตนะคะน้ำปลาร้าค่ะมันไม่ใช่สวยอย่างเป็นผู้หญิงแท้ๆแต่มันมีความนุ่มนวลแบบมีการจับเนื้อจับตัวแบบที่ผู้หญิงทำอ่ะเออแบบที่แบบว่าผู้หญิงมักจะเป็นกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราว่ามันดีมันดีมากๆเลยเขาเล่นละเอียดละเอียดละอี้มากๆตัวเมียก็เล่นดีแต่ว่าเบื่อความแบบยุกยุกยิกยิกอะไรของมันอ่ะเบื่อความน้ำเน่าอะไรของมันอยู่หน่อยๆตัวเมียก็ตัวเมียกับตัวผัวไงตัวนางเมียกับตัวนางผัวเนี่ยเออฉันไม่รีวิวแบบวิเคราะห์จากศาสตร์ภาพยนตร์หรืออะไรอย่างงี้ไม่เป็นอะเราดูเราก็ดูอย่างที่ชอบหรือไม่ชอบอะไรแค่นั้นเองดังนั้นคือแบบอย่ามาเอาฉันเป็นนิยายกับแบบว่าพี่ชายเขาบอกว่าดีต้องไปดูปรากฏหนูไม่ชอบพี่ก็จะแบบหน้าหมาเออพี่ก็จะแบบอุ๊ย ว้ายน้องเขาไม่ชอบเงี้ยวอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยไม่เอาไม่เอาเมาเพลิน หั่นถั่วฝักยาวกัน มหากาพย์หั่นถั่วฝักยาวสินะเฮ้ยฉันอาจจะเป็นคนประหลาดที่แบบเวลาพูดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยพูดเล่นได้นะแต่ว่าเราไม่ค่อยแอลผู้ชายอ่ะคือเราไม่มีแบบโอ๊ยถอดเสื้อโอ๊ยน้ำเดินอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะเราเป็นนักแสดงแล้วเราก็รู้ว่าเวลาทำงานมันก็คือทำงานนึกออกป่ะเราเราก็เลยแบบเขาไม่สามารถใช้เคมีความถอดเสื้อความซิกแพคมาใส่ฉันได้อ่ะเออเพราะฉันรู้ว่าก่อนเข้าฉากมึงปั๊มมึงต้องแบบวิดพื้นอยู่ข้างเซตแล้วก็แบบนับห้าแล้วก็วิ่งเข้าไปอ่ะมันจะชัดดาราชายทุกคนทำอย่างนี้หมดกับท่านี้ถ้าต้องแบบใส่อะไรที่มันแนบๆแบบโชว์ๆเยอะๆนอกจากจะวิดพื้นแล้วก็จะแบบ งี้ทำไปซ้ำๆจนกว่าจะเข้าฉากดังนั้นไม่ค่อยส่งผลกระทบต่อฉันเท่าไหร่มีคนเดียวที่ฉันรู้สึกว่าวิคนนี้น่ารักจุงอะไรอย่างเงี้ยคือน้องแจ็คน้องแจ็คที่เล่นละครด้วยกันนี่แหละน้องแจ็คกิติศักดิ์ซึ่งมีฉากล้วงในตำนานคิดว่าหลายคนน่าจะได้ดูคลิปนั้นไปแล้วที่แบบนอนล้วงบ็อกเซอร์กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันไม่ได้หวั่นไหวเพราะฉากนั้นฉันสาบานฉันแบบว่าฉันหวั่นไหวเพราะการแสดงของเขาจริงๆจริ <laughs> มันเล่นเก่งมันเล่นเก่งมันเล่นดีแล้วมันก็ไม่งี่เง่าอ่ะไม่ไม่รู้สึกว่าตัวเองหล่อแล้วก็ต้องทำให้ทุกคนรู้ว่าตัวเองหล่อเข้าใจป่ะมันจะมีผู้ชายที่เป็นนกยูงแบบนั้นอะที่แบบกูหล่อดูกูสิกูแผนหางอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ หล่อเหรอเอออีบี้อย่างเงี้ยแบบ ไม่โอเคบี้จัสตินบีเบอร์หยุดเดี๋ยวนี้มือที่กำลังง้างจะพิมพ์หยุดเออแบบนั้นอะฉันจะไม่โอเคคือเคยเข้าไปอ่านในพวกเพจที่แบบที่เป็นผู้ชายหล่อๆอะเป็นผู้ชายหล่อๆแล้วก็จะมีคนไปเมนเยอะๆอะบ้างก็แท็กผัวตัวเองมาดูฉันแบบแล้วผัวเธอจะไม่เสียใจหรออะไรอย่างเงี้ยสองก็คือแบบถ้าได้เป็นพ่อของลูกนะจะเลียจนล้มเลยกูแบบอุ้ย คือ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 ค่อนข้างกลัวอะไรแบบนี้พอสมควรกลัวจริงๆกลัวจริงๆไม่คือเรารู้สึกว่ามันคล้ายๆกับการโดนแคปรูปแปลกๆอ่ะคือวันหนึ่งถ้าแบบแกมีลูกแล้วแบบหรือแม่แกมาเห็นหรือแบบไม่รู้นะฉันแบบว่าฉันฉันรู้สึกอะไรแบบนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะหั่นถั่วฝักยาวสองฝักอืมพอแล้วกันนะโอ้ยเฮียจักรแล้เหนียวไม่แต่ก็คิดคิดไปก็ตลกดีว่าแบบฉันเที่ยวไปลำไยกับแบบว่าเฮ้ยมันเม้นงี้ไม่น่ากลัวแล้วดูมึงพูดจาสิ แม่ไม่โกรธแล้วแบบนี้พูดจาอ่ะใส่พริกป่นก่อนนิดหน่อยนิดหน่อยของฉันนิดหน่อยของคนมันไม่เท่ากัน ทำเสียงแซบไปด้วย อืมเปรี้ยวหวานได้น้ำปลาร้าอีกนิดนึงไม่ไม่ค่อยเค็มอย่าอย่ามองเราอย่างนั้นนะอย่าบอกไม่ได้มองอะไรเลยกูดู Viewfinder อยู่เดี๋ยวมันไม่มีกลิ่นใส่ถั่วอยากจะใส่หอมแดงหรืออะไรอย่างอื่นก็ใส่ได้นะจะใส่ไหมอยากให้ใส่ไหมใส่คือมันมีอยู่หรือพริกสดด้วยไหมคนชิมอยากกินอะไรคือเลือกที่สีมันสวยอะนึกออกไหมเวลาคลุกมามันจะได้แบบอุ๊ยดูดีจังเลือกสีหรือนอกจากแกจะอยากแกล้งคนก็เลือกสีเขียวเหมือนถั่วแล้วก็ซอยรวมกันลงไปเลวร้ายนะคนแบบเนี้ย อุ๊ยฉันร้องเพลงจัสตินบีเบอร์น่ากลัวมากฉันกำลังทำเพลงจัสตินบีเบอร์เมื่อกี้ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะแบบซื้อเพลงบี้อ่ะผิดมากเลยอ่ะจะหั่นอะไรก็หั่นไปให้เสร็จก่อนจะใส่ขนมจีนนะคะมันจะได้ไม่ อืดทึดจริงแอบรู้สึกผิดผีนิดหน่อยว่ามีปลาร้าแล้วแบบใส่น้ำตาลอ่ะแต่ก็โอเคมันเป็นยำพยายามท่องไว้ว่ามันเป็นยำมันไม่ใช่ตำปูปลาร้าที่แบบไม่ถูกโลกกับน้ำตาลเอ้ยล่าสุดฉันเห็นอันนี้ที่อยากเอาหัวนมไปจุ่มช็อกโกแลตให้แฟนเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์แหมอยากจะแชร์มาในเพจอร่อยสร้างภาพเหลือเกินว่าถ้าใครทำได้ถ่ายรูปส่งกันบ้านป้าด้วยพี่ตอบให้ตรงนี้เลยถ้าหนูยังไม่ได้คำตอบมันได้นะแต่ว่าปัญหาก็คือว่า position ในการเคลือบมันมันจะลำบากนิดนึงเพราะว่าหนูต้องมีถันที่ใหญ่เพราะว่าการละลายตัวช็อกโกแลตเนี่ยมันไม่ใช่ทำในน้ำเดือดอยู่แล้วเราเคยทำให้ดูแล้วเนาะเวลาละลายช็อกโกแลตก็คือมันต้องใช้ชามที่ใส่น้ำร้อนเนี่ยคิดซะว่าเป็นชามนี้เนาะแล้วก็เอาตัวช็อกโกแลตใส่ในชามเล็กใส่ในชามที่หล่อน้ำร้อนอีกทีคนให้ละลายแล้วหนูก็ต้องเอาหัวนม จุ่มลงไปแล้วก็หนูต้องเอาตัวเองไปแช่แข็งนิดนึงเพื่อให้มันเซ็ตตัวเพราะว่าไม่งั้นอุณหภูมิร่างกายของหนูเนี่ยมันจะละลายช็อกโกแลตเดี๋ยวจะไปไม่ถึงมือแฟนเสียก่อนแล้วก็ระหว่างที่กำลังแบบจะเซ็ตไม่เซ็ตเนี่ยก็ให้โรยอะไรใดๆก็ตามที่หนูถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยลงไปมันทำได้นะจริงๆแต่กลัวจะไม่ไปไม่ถึงมือแฟนซะก่อนอะไรเงี้ยนึกถึงภาพตอนแกกำลังแบบ อ้าวหั่นเสร็จใส่ขนมจีนลงไปค่ะ อ่ะเอาถุงนึงก่อนนะ คลุกเมื่อคลุกไปหนึ่งรอบหยิบอันนี้มาโปรยลงไปแล้วเพื่อจะได้คลุกไม่ต้องโปรยทั้งหมดนะเดี๋ยวจะได้เก็บไว้แบบโรยข้างบนให้มันยังกรอบอยู่นะคะใส่ไปประมาณครึ่งป๋อง คลุกต่อ เวลาคลุกก็ตัดตัดมันไปด้วยก็ได้นะเออเราไม่ได้กินหมี่มงคลเรากินยำขนมจีนโอเคเสร็จแบบจานใหญ่แล้วเดี๋ยวไปแบบว่าทำแบบสร้างภาพเล็กๆจุ๊บจิ๊บกันมาเลือกชามที่มันมีก้นนิดนึงนะคะจะได้แบบไม่แว่เออแว่ออกไปอะแว่บางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าสิ่งที่พูดนั้นมีความหมายอะไรอยู่บ้างคือถ้าดูอย่างเงี้ยมันจะแบบมันไม่เห็นอะไรเลยไงแต่ว่าถ้าจะคลุกปลาลงไปทั้งหมดอ่ะมันก็จะแฉะนึกออกมาจริงๆถ้าใครมีพวกไอ้ใบผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยอะค่ะก็สามารถหั่นเหมือนเครื่องลาบอะรับเครื่องลาบ เล่นทำไมของไม่น่าเล่นเลยอันนี้โรยทูน่าฟูลงไปเป็นการเพิ่มมวล เรียบร้อยแล้วยำขนมจีนทูน่าฟู option เป็น snack กินเล่นยามค่ำคืนค่ำคืนทำไมช่วงนี้แบบให้กินเล่นยามค่ำคืนตลอดจะกินจะหิวก็พูดมาเนี่ยระหว่างนั่งดูละครก็กินไปเดี๋ยวล้างมือแป๊บเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปมือมันมากเออนอนไม่หลับจะนอนแช่อยู่ยังไงมันก็ไม่หลับเชื่อเราให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนอิริยาบถใช่ไหมเช่นลงมาต้มมาม่า หรือเดินออกไปที่เซเว่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือการเปลี่ยนอิริยาบถที่ดีพออิ่มๆปุ๊บเราก็โอเคเราไม่มีอะไรเหลือให้ทำแล้วเนาะวันนี้เนาะ นอนลงไปเหอะเย็นๆตอนไหนก็ได้อาหารแบบว่าอาหารแนวนี้กับคนไทยอ่ะมันแบบ unlimited time ยิ่งกว่าโปรโทรศัพท์อุ้ยแม่โทรมารีบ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 ลองไปทำดูทำง่ายมากไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีความยุ่งยากเลยนะคะทำแล้วมาส่งกันบ้านกันด้วยฉันอยากรู้ว่าเครื่องของเธอเธอจะใส่อะไรกันบ้าง
เมนูในวันนี้
เขาอยากชิมมากต้องให้เขา
ยำขนมจีนทูน่าปลาเค็มไม่มีปลาเค็ม
ไม่มีปลาเค็มมึงเอาปลาเค็มมาจากไหน
จิม วัด ใจ บ้าปัก
เคยกินยำขนมจีนมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยครับตำซั่วก็ไม่ใช่แนวทาง
ปกติกินอะไรคะไปร้านส้มตำล้วน
ปูปลาร้าเผ็ดๆล้วนแล้วก็เบียร์
ทำไมเสียงแผ่วล่ะอ่ะลองงั้นลองงั้นลองเมนูนี้
อ่าลองต่อด้วย Dressing Anchovy ดูดีปะคือน้ำปลาร้าและพริกขี้หนูสวนถั่วฝักยาวกับมะนาวที่หวานหอม กลิ่นมันเหมือนกับยำมันไม่เหมือนกับตำซั่วแต่กลิ่นมันเหมือนยำผสมกับขนมจีนอ่ะขอลองชิมเลยแล้วกันนะครับกับรสชาติกินแบบผมก่อนแล้วกันนะ มันมีความ balance ของความกรอบและความนุ่มมีรสเปรี้ยวแทรกอยู่ในเส้น
มีกรึบๆแบบถั่วฝักยาวอะไรอย่างงี้ไหม
เกือบๆใช่มัน ตกใจ ตุ๊กตานึกว่าใครมองมันมีความฮาร์โมนิก้าซันไรส์อยู่ฮะ นัวนี่แหละอ๋อนี่คือรสชาตินัวแซ่บอีหลีกินเครื่องเคียงหน่อย เครื่องเคียงไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่กับชีวิตอะด้วยความที่น้ำยำมันแบบพี่คาดมานไปแล้วอะ
กินแบบบิวสิ
กินแบบบิวก่อนต้องตักมาแล้วก็เอามาค้าไว้ตรงนี้เหมือนบิวแล้วก็ยักคิ้วก่อน กินแล้วนะครับแล้วก็หลับตานะเวลากินเวลากินต้องหลับตาแล้วก็อ้างอ้างช้าแล้วทำปากแบบ อย่างเงี้ยวะ
ล้อเลียนเพื่อนอะคนเลว
เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ชิมวัดใจ
ไม่แล้วใหญ่คือ
ครับอร่อยไงพี่
รอบช้อนด้วย